ถึงเวลาเปลี่ยนเบราว์เซอร์แล้วไหมครับทุกคน OpenAI เปิด ChatGPT Atlas เบราว์เซอร์ตัวใหม่ที่มีทั้ง AI แล้วก็ Agent อยู่ในนั้น หุ้น Google ร่วงเลยทันที เข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ Default เป็น ChatGPT เลยทุกคน สรุปเกี่ยวกับ ChatGPT Atlas เห็นไหม ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันจะเข้าโหมด ChatGPT ครับทุกคน แต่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 ด้านบนนี้ เราสามารถไป Search กดปุ่ม Search เหมือนเว็บเบราว์เซอร์ปกติได้ กดดูรูปแบบนี้ได้ หรือกดดูวิดีโอแบบนี้ได้ ก็คือไม่ต้องแบบรู้สึกว่าแตกต่างมาก หรือสมมุติว่าเรา search ข่าวอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากดูข่าวเกี่ยวกับอันนี้อะเรากดตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมมันจะเลื่อนหน้าต่างมาเป็นด้านซ้ายเพื่อเปิดเว็บให้เราไปอ่านเช็คซอสได้ด้วยเออนี่ข้อดีของการเป็นเบราว์เซอร์ของตัวเองนะครับ อยาก search Google เลื่อนลงมาแบบนี้ search Google search Google เสร็จ ได้ข้อมูลเสร็จถ้าอยากให้ข่าวสรุปกดด้านขวาเหมือนกับทุกเบราว์เซอร์ AI ทุกตัว แล้วก็กดสรุปได้ นี่หรือมีพวกนี้ที่เราสามารถเรียกเหมือนเดิมได้เลยครับเหมือนอยู่ใน ChatGPT เลย เห็นไหมสรุปให้เราได้เลยนะครับทุกคน แบบสมมติผมดูบล็อกการแต่งตัวของคนญี่ปุ่นอยู่เนาะแล้วผมบอกว่า Agent Mode นี่กดติ๊ก Agent เนาะเราสามารถเลือกได้นะว่า Agent เนี่ยจะให้ล็อกอินหรือจะเป็น log out นะครับ สมมติผมขอ log out ก่อน ไม่ต้องไปล็อกอินแพลตฟอร์มไหนเนาะอืมโอเค เขาจะขึ้นมาว่าถ้าเป็นโหมดล็อกอินคือเราต้องกรอก username password กรอกไปเอง comfort ไหมล่ะ ที่จะให้ ChatGPT เห็น username password เรา ถ้าไม่ comfort ก็กด stay log out ก็ได้อะผมลองเป็นโหมด log out ก่อนแล้วกันเนาะคิดว่าโหมดนี้น่าจะทำได้นะครับ โหมด agent จะทำงานครับ และไฮไลท์สีเกือบเหมือนอะไรครับ Perplexity Comet ครับทุกคน อ๋อเขาเปิดใหม่ด้วยนะ อืม กด deny confirm cookie ให้เองด้วย ขอบคุณ ในไลฟ์เปิดตัวเขาลองแบบเปิดเมนูอาหารครับ แล้วก็ลองให้ จี พี ที วิเคราะห์ว่าใช้วัตถุดิบอะไร แล้วก็เลือกลงตะกร้า Instacart เนาะ เดี๋ยวลองดูว่าของไทยทำได้ไหม แค่ตอนนี้ก็เปิด Uniqlo ต่างประเทศแล้วป่ะมี search keyword ด้วย Denim Jacket Men อืม อืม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 รอดูว่าน้องจะทำได้ไหมอ๋อ น้องดูแล้วน้องเลื่อนไปแล้วน้องกลับมา revisit ใหม่ กดกดลงตะกร้าให้ฉันเถอะขอร้อง ลืมบอกไซส์ด้วย ระหว่างนี้เขามีโหมด Memory นะครับ แปลว่า ถ้าผมเคย Memory ไว้ว่าผมไซส์ M ผมคิดว่าเขาน่าจะเลือกให้ได้นะ อ๋อ ของหมดของหมดของยังไม่มา น้องกดไม่ได้ พิมพ์แทรกไปตัวที่มีของไซส์ M ถ้าไม่มีเอาตัวที่คล้ายๆกันได้ เลือกสักหนึ่งของเข้าตะกร้าเนาะเดี๋ยวจะไปนอนแล้วเนี่ยจะไปนอนแล้วเร็วๆคือผ่านไป สอง นาทีนะไม่คลิกลงตะกร้าให้ผมเลยนะครับแต่น้องน่าจะเจอเสื้อยืดผมแล้วแหละ น้องยังติดปัญหาเรื่องสีกับไซส์ผมไม่เลิกนะครับ ไม่เป็นไรอะถ้าจริงๆแล้วเหมือน agent ปกติเรากด take control ได้ครับ แล้วเราก็กด back เข้าไปครับ แล้วเราก็กดลงตะกร้าเองได้ แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้อะอีกโหมดหนึ่งก็คือสรุปเว็บที่ฉัน เปิดเกี่ยวกับ Product Hunt ใน week นี้ มันสามารถไป search History ที่เราเปิดไปได้ เมื่อกี้ตอนผมเปิดเข้ามาผม Import ข้อมูลจาก Safari ลงมา เขาได้ History ในการเข้าเว็บไซต์ของผมออกมา แล้วมันมีให้ติ๊กโหมดว่าต้องการให้ History นั้นกลายไปเป็น Memory ของ จี พี ที ไหมอ่าตอนนี้เขามี Memory เกี่ยวกับผมแล้ว เห็นไหม เขาก็บอกว่า จากประวัติที่คุณดูมาคือเขาสามารถไป search History ของประวัติได้ แล้วบอกว่า เฮ้ย เทรนด์หลักช่วงนี้ที่คุณดูบ่อยนะคือ AI Agent ทำให้เราไม่ลืมได้หรือเราถามได้ว่าเราเคยเข้าเว็บไซต์ไหนบ้าง ไม่ได้ใหม่นะทุกคน Chrome ทำได้ Microsoft Edge ก็ทำได้นะครับ Google Chrome Gemini ก็ทำได้นะ ก็มัน ChatGPT อะครับ นี่ ข้อดีสำหรับคนที่ชอบลืมเข้าว่าเราเข้าเว็บไซต์ไหนไปเนี่ย เราใช้มันแก้ปัญหานี้ได้ อีกอันหนึงโหมด draft ถ้าเราเขียนอีเมลอยู่ เขียนเปิดตัว ChatGPT เดาไม่ผิดด้วย Control Command E ครับ มันจะขึ้นเป็น Pop up ขึ้นมา แล้วก็จะเรียก ChatGPT ขึ้นมา ช่วย rewrite การเขียนแล้วก็ add on เข้าไปได้เลย เห็นไหมต้องเห็นดีต้องเห็น เนี่ยแล้วกดอัปเดตแบบนี้ไปได้เลยเห็นไหมทำให้เราทำงานทุกอย่างง่ายขึ้น มี จี พี ที อยู่ในทุกเว็บไซต์ อืม ไม่ได้ใหม่ แต่ไม่ต้องเข้า ChatGPT ทำให้เราใช้งานได้สะดวกขึ้น ใช้ Chromium นะครับ ดังนั้นลง extension แบบ Google Chrome ได้หมดเลย แล้วถ้าเข้ามา setting นะครับ จะบอกด้วยนะว่าจอย ChatGPT มากี่วันแล้ว มีกิมมิคปะ แล้วก็บอกด้วยนะว่าเข้า Atlas มากี่นาทีแล้ว เข้ามา ยี่สิบสาม นาทีเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลือกสีได้ด้วยอ่าตามสีที่ตัวเองชอบเอาสีปกตินั่นแหละ Atlas ครับ ก็ถ้ามั่นใจอยู่แล้วว่าตัวเองมีตัวเลขว่าคนเข้า ChatGPT เริ่มจะมากกว่า Google ในบางคนแล้วผมเป็นหนึ่งในนั้นเนาะ ดังนั้นก็สร้างเบราว์เซอร์ของตัวเองขึ้นมาเลย ในสงคราม AI Browser นะครับ จะมีอะไรดีไปกว่าเจ้าของโมเดลที่เปิดเบราว์เซอร์ของตัวเองขึ้นมา เร็วและใช้งานง่าย จนไม่รู้สึกว่ามีfriction อะไรเกิดขึ้นกับการใช้เบราว์เซอร์ตัวนี้เลย สรุปมันฟรีไหมอะสรุปตอนนี้มีใน Mac โอ เอส นะครับ Windows เขาบอกเดี๋ยวก็จะตามมา แล้วก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่ตัวเองเลือกเลย ถ้าใครเป็นแพ็กเกจ Plus แล้วใน Plus มีโหมด Agent ทุกคนก็สามารถใช้ Agent ได้ แต่ถ้าใครไม่มีโหมด Agent ก็ใช้ได้แค่เป็นเบราว์เซอร์ที่สรุปตามเครดิตของเวอร์ชันฟรีที่มีอยู่ เนี่ยครับ อีกหมากหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มาก ๆ ว่าจะเปิดตัวเร็วกว่าที่คิดไว้นะครับ ใครอยากลองเล่นไปลองเล่นกันได้ครับ ที่ chatgpt dot com slash atlas ยังไง Google Chrome ยังไง